สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานเหมือนเดิมก็มาแล้ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ นะ
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นี่ถือว่า ดีที่สุดแล้วนะครับนะในนาทีนี้ นะอย่าลืมครับ กดแชร์กดแชร์ออกไป นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ตามชื่อแชร์นะ
อืม กดแชร์ออกไปแซ่
อ้าวทำไมได้กลุ่มเดียวอ่ะ
เออเนี่ยแหละมันบังคับนะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะ ดังเกินเหตุนะเลยบังเลยแชร์ได้กลุ่มเดียวเพราะฉะนั้นถึงได้บอกให้โยนให้เป็นภาระของผู้ดูไง ให้แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะถ้าเข้าใจว่าผมก็คือแชร์ผมผมมาแชร์ออกไม่ได้ ในเมื่อพวกผมแชร์ออกไม่ได้คนที่มาดูจะถามเราเนี่ยก็ต้อง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ แล้วแชร์เพิ่มแชร์ถามได้คำถามเดียวนะครับนะถ้าจะแชร์เพิ่มนี่แชร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ให้แชร์เพิ่ม นะถามแชร์เพิ่มเราก็ไม่ดูให้นะเราดูแค่คำถามเดียว อย่าลืมครับ กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
ถามไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูสำหรับไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีอย่างละเอียดนะคะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะซึ่งสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นไม่เอามาดูข้างหน้านะคะไม่สื่อเทพสื่อวิญญาณไม่ตรวจองค์ตรวจเทพข้างหน้านี้นะคะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้น อยากจะดูสนใจทักแชทมามีค่าครูค่ะ <coughs> มีความมีความรู้สึกเสลดเยอะมากเลยพันหมด
ใช่อาจารย์โอต้องกินไอ้นี่เข้าไปเยอะๆต้องกินน้ำร้อน
เมื่อกี้เพิ่งกินน้ำขิงอะ น้ำร้อน
อุ่นๆคือกินเทน้ำร้อนเสร็จเอาน้ำเปล่าใส่ไปครึ่งหนึ่งให้มันอุ่นๆมา
เอามาแล้วค่ะ อิงค่ะคนที่เรารักเขาคิดยังไงกับเราคะเขาคิดจะจริงจังกับเราไหมคะขอบคุณมากๆค่ะ
คือไม่ได้จริงจังอะครับ
เอาชนะ
ไพ่มันไม่ได้จริงจังอะไรเลย
หรือว่าครอบครัวหรือผู้ใหญ่ไม่เห็นเปไม่เห็นด้วยหรือเปล่า
ไพ่มันเป็นห้าดาบมัน
หรือผู้ใหญ่ไม่ปลื้มหรือเปล่า
นะตามแนวอาจารย์โอเลยนะครับไปโดยตรงนะครับนะ
จริงๆห้าไม่ห้าดาบเนี่ยมันหมายถึงผู้ใหญ่มีปัญหา
มันเป็นการเอา มันเป็นการเอาชนะด้วยมันไม่
เช่นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของหน้าไพ่เนี่ยค่ะหน้าไพ่นี้สื่อถึงคนที่ ชนะชนะแล้ว คนแพ้เนี่ยเขาวางดาบเอาไว้ แล้วเขาก็เดินจากไปด้วยความโศกเศร้า ผู้ชายคนนี้ชนะแล้วยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความมั่นใจตัวเองสูงแล้วก็ไปเก็บดาบเขามาเป็นของตัวเอง นี่คือการเอาชนะและความ สะใจ
ไพ่ไพ่มันไพ่มันเป็นการเอาชนะนะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ
เอาตรงๆ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้วแปลว่ายอดเยี่ยมใช่ไหมครับนะที่ยกนิ้วโป้งให้นี่แปลว่ายอดเยี่ยมใช่ไหมครับอาจารย์โอตีความได้ถูกต้องใช่ไหมนะมีหัวใจให้ด้วยนะนะนะไหนจะมีนิ้วโป้งให้ด้วยนะอ่ะนะก็กดแชร์ออกไปเซ่นะ
โอ้ว่าเขาถามเรื่องแฟนทุกวันแล้วเนี่ย
มันไพ่มันเสียอย่างเดียว
ความรักมันเป็นแบบ
มันเละอ่ะ มันเละนะความรักมันเป็นความรักแบบไม่จริงไม่จังอะไพ่มันออกอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรงงกัน
ส่วนใหญ่มันจะออกไม่ดีนะแต่ว่าวันวันบางบางวันมันก็มีดีๆเหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็แล้วแต่นะคะ
กดแชร์ออกไป
ถามความรู้สึกคนแต่ละวันนะก็ไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าเขา บางทีเราก็คิดไม่เหมือนกันนะแบบ
ถ้าถามทุกวันไพ่มันจะเสียเสียไปเรื่อยๆแล้วมันจะเละนะเอาพูดตรงๆไพ่พวกนี้ต้องถามประมาณก็คือถ้ามาดูแบบส่วนตัวมั่งอาจจะเข้าใจมากกว่าเพราะมันจะเปิดดูได้เยอะกว่าแล้วมันจะเปิดดูแบบระบบเซลติคอร์สก็ได้ตั้งทักษะก็ได้
จริงๆแล้วจะบอกว่าดูเรื่องความรักเนี่ยนะคำถามเดียวมันไม่
อืม ไม่เคยพอสักทีเนี่ยอืม
มันมันอยากจะรู้อีกมันเอ้ยมันเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าคือมันก็แค่คำถามเดียวคุณก็มาดูส่วนตัวกับเราก็ได้จะได้แบบเอาแบบถามไม่อั้น
เอาแบบให้จริงไปเลยเออ
ถามไม่อั้นในระยะเวลาสิบห้านาทีก็ได้สามสิบนาทีก็ได้หกสิบนาทีก็ได้นะคะ
อืม
เออว่าไม่ใช่ว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าราคาเดียวมันมีหลายราคาค่ะอาจารย์ท็อปเขา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าผมเป็นไพ่พลังจิต
อาจารย์ท็อปเขาขู่ ไว้ทุกวันเลยไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยแล้วใครจะมาดู
ผม ผมไม่ได้ขู่ผมมาดูราคานี้ประจำ
มันมันมันมีมันมีลูกค้าที่ว่า
พวกพลังจิตอ่ะเออ
ใช่ตรวจองค์ตรวจเทพอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
แล้วอยากจะรู้กรรมของตัวเองอย่างนี้จะเป็นว่าจะแก้โรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยผมก็ต้องเข้าไปอันเนี้ยจริงนะผมบอกให้อาชีพเนี้ยดูคนดูอ่ะดูเยอะกว่าปกติเนี่ยนะดูกว่าราคาแบบเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยด้วย
ตรวจองค์ตรวจเทพอะคนคนด
นะ ดูเยอะกว่าดูเยอะกว่าอะไรทั้งหมดเลยอ่ะ
ู หมายถึงเราพวกเรานะ
ไพ่พลังจิตนะอืมอืม
เหมือนพวกเราอะคือถ้าเกิดว่าคือใครจะมาดูไพ่ยิปซีอ่ะเขาก็มีทั่วๆไปไพ่ยิปซีคนอื่นก็เป็น
แต่ตรวจองค์ตัวเทพไม่ค่อยมี
แต่ว่าอุตรวจองค์ตรวจเทพเป็นความสามารถของอาจารย์ท็อปนะคะ และสามารถดูระลึกชาติได้ว่าคู่เราเนี่ยชาติที่แล้วเราทำกรรมอะไรมาแล้วมาชาตินี้เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ต้องแก้ไขยังไงเนี่ยอาจารย์เขาก็สามารถดูได้เหมือนกัน
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้
้
ว
ว แชร์เล
แชร์แล่
น้
ว
คำถาม
เออ ท่านอาจารย์โอ้ทำเสียงแชร์
ท็อป โอ้
เออ มาครับ
ก็มีแต่อาจารย์ท็อปทำอยู่คนเดียวนะ
เออ
ทำ
มา
ไม่บอกให้หมดด้วยแชร์แล้วช่วยคำถามให้อาจารย์โอรอนะว่าจะตอบ
แชร์ออกไปได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ขู่ด้วย
อืม เร็วนะ
ตลกอ่ะเนี่ย
อะไร
ตลกหรือหมอดูเนี่ย
กดแชร์ออกไป นะคนที่ดูผมมันจะชอบนะลีลาจะเป็นเฉพาะตัวท่าน
บางทีอาจารย์เขาทำไลฟ์สดเดี่ยวคนจะมาดูแบบว่าแล้วแบบมีมีอยู่คนหนึ่งเขาแชร์ไปแล้วเขาบอกว่าลีลาเหลือกิน อาจารย์ท็อปก็คือแบบว่าอาจารย์ท็อปบอก เก้าพัน เก้าร้อยเงี้ย
เอออะไร
ใช่ไหมเก้าสิบเก้าแชร์อย่างเงี้ย
เออ เออ ท่านอาจารย์โอ้ผู้ผู้ทำเนี่ยเออเออ กดแชร์ออกไปครับ
นานๆโอจะเล่นทีนะ
อืม
เพราะมีคนบอกว่าดูดูอาจารย์โอแล้วบอกว่าอาจารย์โอดุ
อืม
เป็นเป็นดาวอาทิตย์นะเนาะ
อืม
อาทิตย์เป็นมหาอุดนะ บอกว่าจะดังไม่ดังสักทีไม่เห็นดังเลย มีแต่หมอดูทักบอกว่าดวงโอจะดัง
มีแต่พวกร่างทรงมาหา นะ
อ่ะเร็วเร็วมา
เอาจริงมีแต่แบบตรวจเทพตรวจองค์มาหาเต็มเลย
แล้วมีพระทักว่าอาจารย์ท็อปสี่สิบอาจารย์ท็อปจะรวยมาก
อืม
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามเก้าจะสี่สิบแล้วยังไม่เห็นรวยเลย
เมื่อไหร่เราจะรวยวะเนี่ยฮะเมื่อไหร่เราจะดังวะเนี่ยเราก็ขยันขยันทำนะ
เออ
ทุกวันเลยนะคะ
กดแชร์ออกไป
อืมไม่มีใครฟังเราพูดเลย
เร็ เล่ ดูเวลาก่อนนะเก้านาทีกว่าแล้ว
เหลืออีกสี่สิบห้านาที
อ่ามาแล้วหนึ่งคน
<coughs>
มา
เนยยี่สิบสี่อยากทราบว่าที่เราบอกกับแฟนเก่า ชื่อโอ๊ตว่าเราไม่เอาเขาแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงคะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ
ทุกอย่างมันเขาคิดว่ามันมีโอกาส อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที ยู พี หนึ่ง หก ครับอ่ะนะ
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวง
อ่ะหมดเวลาแล้ว
<coughs> ไม่มีเสียงแล้ว
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ